ปกิณณกธรรม ตอนที่ 280 สนทนาธรรมที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า พุทธศักราช 2539
ผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างในเรื่องของแผ่นี่ถ้าสมมติผมมีเพื่อนนั่งอยู่ใกล้ๆแล้วผมก็นึกถึงว่าให้เขามีความสุขความสบายใจอย่างนี้ ก็คงเป็นลักษณะคล้ายๆกับอุทิศใช่ไหมครับไม่ค่อยแผ่เพราะว่าเพื่อนของผมผมเจาะจงเพื่อนของผม สมมติว่า4คนอยู่แต่ละทิศแต่ละทิศ4ทิศเนี่ยนั่งอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ ผมไม่ได้ว่าจะโกรธเขาผมไม่ได้ว่าจะอิจฉาริษยาเขา ผมเพียงแต่ว่าขอให้เขามีความสุขความสบายมีความเจริญอะไรก็แล้วแต่หรือนั่งตรงนี้ก็ขอให้สบายผมได้รับแอร์เย็นๆนี่ก็อยากให้เขาสบายด้วยอย่างเงี้ย ลักษณะอย่างนี้มันเป็นเจาะจงหรือว่าแผ่ผมจะเรียนถามถึงอาการนะครับผมท่านอาจารย์สุจินต์ครับผม
โดยมากนะคะเรามักจะคิดถึงคำที่เราได้ยินได้ฟังโดยที่เรายังไม่เข้าใจจริงๆใช่ไหมคะอย่างคำว่าแผ่เมตตาแล้วก็ที่ทำกันอยู่เนี่ยคืออย่างที่คุณวีระพูดว่านั่งอยู่เฉยๆแล้วก็มีเพื่อนอยู่ข้างๆก็บอกว่าขอให้เขาจงมีความสุขถูกไหมคะ
ครับผม
ก่อนนี้ที่คุณวีระจะได้ยินประโยคนี้ค่ะเคยมีเพื่อนไหมคะ
เคยมีครับ
ค่ะและยังไม่เคยได้ยินประโยคนี้เลยนะคะคุณวีระหวังดีต่อเพื่อนหรือเปล่า
ถ้าเป็นเพื่อนหวังดีครับ
ค่ะเมื่อใช้คำว่าเพื่อนเนี่ยคำว่าเพื่อนคำนี้ค่ะมีความหมายมากนะคะ ตรงกันข้ามกับศัตรู คือศัตรูเนี่ยเป็นผู้ที่ประทุษร้าย แต่เพื่อนเนี่ยตรงกันข้ามเพื่อนจะไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีกับเพื่อนเลย แม้แต่คิดไม่ดีนะคะแม้แต่แข่งดีหรือแม้แต่จะ พูดในสิ่งที่ไม่ดีหรืออะไรก็ตามแต่ ถ้าเป็นเพื่อนจริงๆหมายความว่ามีความหวังดีมีเมตตาต่อคนนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณวีระยังไม่ได้ยินคำว่าขอให้คนที่อยู่ข้างๆเนี่ยจงมีความสุขแต่คุณวีระมีความหวังดีต่อคนนั้นไม่ว่าจะพูดนะคะหรือจะคิด ที่จะช่วยเหลือไม่ใช่ว่าท่องเป็นคำออกมาว่าขอให้ผู้ที่นั่งอยู่ข้างๆเราเนี่ยจงมีความสุขนั่นเป็นเรื่องไปจำเอามานะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่พูดแต่ว่าใจจริงๆเนี่ยเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เพราะว่าใจจริงๆทุกคนเนี่ยถ้ามีเพื่อนแท้นะคะหรือว่าเพื่อนจริงเนี่ย เป็นสิ่งที่มีค่ามากค่ะเพราะเหตุว่าเขาจะไม่ได้รับอันตรายใดๆทั้งสิ้นจากคนนั้น ไม่ว่าด้วยความคิดนึกนะคะด้วยการกระทำหรือว่าด้วยคำพูด เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่าตรงกับความหมายของคำว่าเมตตา เพราะว่าขณะใดที่มีเมตตามีความเป็นมิตรต่อคนนั้นในขณะนั้นจะไม่มีภัยกับคนนั้นเลย เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าเรามีเพื่อนตลอดเวลาหรือว่าเรามีเมตตาตลอดเวลาขณะใดก็ตามนะคะที่จิตของเราเนี่ยมีความหวังดีอนุเคราะห์ต่อใครก็ตามขณะนั้นนะคะเป็นกุศลจิตที่ประกอบด้วยเมตตาแต่ไม่ใช่ต้องมานั่งท่อง ซึ่งแต่ก่อนนี้ก็ไม่เคยมีใครนั่งท่องแต่ก็มีความเป็นเพื่อนได้มีความหวังดีต่อคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เมตตาเกิดเนี่ยนะคะไม่ใช่ไปนั่งท่องและอย่าคิดว่าขณะที่นั่งท่องเนี่ยค่ะเป็นเมตตาแล้วเพราะเหตุว่าเป็นความจำที่เพียงแต่พูดแต่ใจจริงๆขณะนั้นเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าถ้าคนนั้นเกิดมีความเดือดร้อนนะคะเราช่วยหรือเปล่า หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งไม่ดีต่อคนนั้นเรามีความคิดที่จะอนุเคราะห์ที่จะช่วยให้เหตุการณ์นั้นผ่านไปหรือเปล่านี่คือเมตตาจริงๆซึ่งเป็นเพื่อนจริงๆเป็นความหวังดีจริงๆ เพราะฉะนั้นเลิกคิดที่จะใช้คำนะคะตามที่ได้ยินแต่ว่ารู้จักสภาพจิตที่ประกอบด้วยเมตตาจริงๆว่าขณะไหนบ้างที่เป็นเมตตา
ครับขณะนั้นถ้าอาการเช่นนี้เกิดขึ้นก็คือมีเมตตา มีลักษณะอาการของสภาพธรรมของเมตตาขึ้นแล้ว
อาการอย่างนี้คืออะไรคะ
อาการอย่างนี้คืออาการที่เป็นเพื่อนกับ
ค่ะถูกต้องค่ะถูกต้องไม่ใช่เป็นคำที่ท่องค่ะ
คนข้างเคียง ครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นการรู้สึกเป็นอาการของการแผ่ด้วยเป็นแต่เพียงลักษณะของ
ค่ะ
คือ
เมตตา
ค่ะ
คุณวิระครับ
ครับ
เลิกใช้คำว่าแผ่ได้แล้วนะ
ครับผม
เพราะว่าท่านอาจารย์ท่านก็บอกแล้วว่าผู้ที่จะแผ่เมตตาได้เนี่ย ต้องเป็นผู้ที่ได้ฌาน
ครับ
จิตต้องเป็นอัปปนาแล้ว เรานี่ยังไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเจริญเมตตา แผ่ได้เลิกได้แล้วไอ้ในตำราท่านบอกว่าสเพสตานั่นท่านพูดสำหรับใครพูดสำหรับเราหรือเปล่าแต่เราก็เอามาท่องจนทั่วไปหมดเลยเข้าใจผิดกันทั่วไปหมดเลยเดี๋ยวนี้
เอาอย่างนี้นะครับ ขณะนี้เราก็ มีการกระทำสามอย่างทางกายทางวาจาทางใจประกอบด้วยเมตตานะครับ ทางวาจาเราก็แนะนำสิ่งที่ควร อันนี้เรียกว่าเมตตาไปทาง วจีกรรมการอนุเคราะห์เพื่อนฝูงโดยที่เราไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนสิ่งนั้นก็เป็นเมตตาทางกายกรรม และในความหวังดีทางจิตใจนะครับก็มีส่วนประกอบด้วยเป็นไปทั้งต่อหน้าและลับหลังมีความเสมอภาคในความหวังดีก็เป็นเมตตาประกอบด้วยมโนกรรม ขณะนี้เราไม่ได้แผ่เพราะว่าเราไม่มีกำลังจิตถึงฌานนะครับเราก็ทำสามอย่างนี้ก็เป็นเมตตาไงครับเมตตาเหมือนกันทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ย พร้อมบริบูรณ์ขณะที่เรามาสนทนาธรรม กันได้ในวันนี้นะก็ประกอบด้วยเมตตานะครับ ทางกายกรรมบ้างวจีกรรมบ้างมโนกรรมบ้างพร้อมเลยนะครับทั้งสามอย่าง
ครับครับขอบพระคุณอีกคำถามหนึ่งนะครับคำถามหนึ่งมีหลายคำถามเหลือเกิน อีกคำถามหนึ่งก็คือว่า ในเรื่องของอุทิศส่วนกุศลเนี่ย เรานะครับเราทำไมจะต้อง พิจารณากันเฉพาะ ที่จะอุทิศส่วนกุศลในชาติที่เรารู้คือหมายความว่าคุณพ่อคุณแม่อะไรก็แล้วแต่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่ล่วงลับไปแล้วเทพยดา ว่ามนุษย์ที่เขาสามารถจะร่วงรู้ที่เกิดกุศลของเราได้คือเราแสดงออกด้วยกายหรือวาจาเนี่ยทำไมจะต้องพิจารณากันเฉพาะสิ่งที่เรารู้ในชาตินี้ หรือว่าไม่จำเป็นว่าขอให้อดีตอนันตชาติด้วยอันนี้นะครับ เป็นคำถามที่ว่า จำเป็นไหมจะต้องเจาะจงเฉพาะสิ่งที่เรารู้ในชาตินี้ความรู้ในชาตินี้ถ้าเผื่อเราไม่รู้ในชาตินี้คือเรื่องของการอุทิศส่วนกุศลแล้ว ก็คงจะไม่มีการอุทิศส่วนกุศลอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ทำไมคุณวีระใช้คำว่าจำเป็นคะ
คือจะต้องพิจารณาถึงวันนี้ก็วันแม่ถึงจะคิดถึงคุณแม่ของผมเนี่ย
ไม่มีจะต้องค่ะ ค่ะ
ส่วนที่ผมจำไม่ได้ก็ไม่เข้ามาเกี่ยวหรือไงครับท่านอาจารย์
ก็แล้วแต่นะคะหมายความว่าคุณวีระจะอุทิศส่วนกุศลให้ใครบ้างได้หมดค่ะไม่มีการบอกว่าคนนี้ไม่ได้คนนั้นไม่ได้อยากจะอุทิศให้ใครได้หมดเลย
ครับ
อุทิศไปเลยค่ะไม่ว่าอดีตอนันตชาติผู้มีพระคุณตั้งแต่อดีตอนันตชาติก็ได้ค่ะ
มันครับ ครับ ใช่ครับแต่คุณป้าสุรีคือผมจะคิดถึงคุณแม่ผมเนี่ย คนแรกเลยอยากให้คุณแม่ผมเนี่ยรู้มากๆ
ก็อุทิศไป
ครับ
ค่ะ
ครับไม่มีลำดับว่า
ไม่ค่ะ
ท่านผู้ใดจะต้อง
ไม่มีค่ะแล้วแต่จะอุทิศอะไรได้หมด
คุณแม่คุณพ่อก่อนแล้วคนที่ต่อไปได้น้อยหน่อย
ไม่ต้องเรียงลำดับแล้วแต่ใจของคุณวีระ <laughs> ก็คุณวีระลำดับของคุณวีระเองนี่คะเมื่อกี้นี้ก็บอกแล้วว่าคิดถึงคุณแม่ก่อนก็เป็นเรื่องที่ใครจะไปเปลี่ยนแปลงว่าคุณวีระอย่าไปอุทิศให้คุณแม่ก่อนอุทิศให้คุณนนท์ก่อนไม่ได้แล้วแต่ใจค่ะ
ครับ ครับ คือที่จริงเกรงว่าเดี๋ยวจะนึกถึงคุณแม่ก่อนก็คนอื่นที่รักเหมือนกันก็จะไม่ค่อยจะได้
ไม่เกี่ยวใจคุณวีระเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น
ผมขอเรื่องเมตตาต่อนิดนึงครับ วิธีการเจริญเมตตาอย่างที่ท่านอาจารย์ได้พูดขึ้นมานี่จะเจริญอย่างไรครับขั้นต้นควรจะต้องทำอย่างไรถึงจะได้เจริญเมตตาเพราะว่าหลายๆท่านที่มานี่เช่นอย่างทางผมนี่ เป็นครั้งแรกที่ได้มาฟังและไม่ทราบเลยว่าความที่จะเป็น พุทธศาสนิกชนควรจะต้องทำตัวอย่างไรครับ
ค่ะทุกอย่างที่ได้ยินได้ฟังนะคะทำไม่ได้ถ้าไม่เข้าใจ ถูกไหมคะ แม้แต่เมตตาเนี่ยถ้าไม่ทราบว่าเมตตาคืออะไรและจะเจริญได้อย่างไร เพราะฉะนั้นก่อนอื่นก็จะต้องมาที่การตั้งต้นว่าเมตตาคืออะไรซึ่งเมื่อกี้นี้ได้กล่าวถึงแล้วนะคะว่าเมตตาคือความเป็นเพื่อน ความหวังดี มีจิตคิดจะอนุเคราะห์เกื้อกูลบุคคลใดขณะนั้นเป็นเมตตา ไม่ใช่มีวิธีเจริญที่เราจะต้องไปหาหนังสือมาเลยค่ะแต่หมายความว่าเราจะต้องเข้าใจลักษณะสภาพจิตของเราว่าขณะนั้นนะคะเป็นเมตตาหรือเปล่า เคยมีเพื่อนไหม
ครับมีเพื่อนครับ
ค่ะ เคยมีเพื่อนนะคะรักเพื่อนไหมคะ
รักครับ
ขณะที่รักเป็นเมตตาหรือเปล่า
บางทีไม่แน่ใจครับ
รักไม่ใช่เมตตานี่เป็นสิ่งที่จะต้องเข้าใจค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจอะไรเลยแล้วเราไปหาหนังสือมาอ่านแล้วพยายามจะทำให้เกิดเมตตาเป็นไปไม่ได้ต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าเมตตาไม่ใช่โลภะ โลภะเป็นอกุศลแต่เมตตาเป็นกุศล เพราะฉะนั้นสองอย่างนี้ต่างกัน โลภะเป็นลักษณะของการติดข้อง ต้องการนะคะแต่เมตตาเนี่ยเป็นการที่เป็นมิตรช่วยเหลืออนุเคราะห์ ถ้าเคยมีเพื่อนก็พอที่จะทราบได้นะว่าขณะไหนเป็นรักเพื่อนแล้วก็ขณะไหนเมตตาเพื่อน แต่ว่าเมตตาเพื่อนเนี่ยก็ยังจำกัดคือน้อยนะคะเฉพาะเพื่อนซึ่งอาจจะปนกับความรักเพื่อนแต่ถ้าเมตตาจริงๆเนี่ยแม้คนซึ่งเราไม่รู้จักแต่เราก็สามารถที่จะมีความเป็นมิตรกับเขาได้คือไม่มีความเป็นศัตรูสามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลได้ขณะใดขณะนั้นก็เป็นจิตที่ประกอบด้วยเมตตา เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปหาตำราอะไรนะคะเพียงแต่ว่าให้ทราบว่าเมตตาคืออะไรและขณะนั้นเป็นเมตตาหรือเปล่าถ้าไม่ใช่เมตตาก็รู้ว่าขณะนั้นเป็นอกุศลไม่ใช่กุศล ถ้ารู้อย่างนี้นะคะก็จะเห็นความต่างกันของเมตตากับโลภะ เมื่อเห็นความต่างกันเวลาที่มีเมตตาเกิดขึ้นก็สามารถจะรู้ได้ว่าขณะนั้นนะคะเป็นเมตตาและก็ถ้ามีเมตตาก็ ยังน้อยอยู่ใช่ไหมคะเพราะว่าไม่สามารถจะมีเมตตากับคนทั่วไปได้ก็เจริญเมตตาหมายความว่ามีเมตตาเพิ่มขึ้น ถ้าต้องการเจริญเมตตาก็คือว่าเป็นผู้ที่เห็นว่าเมตตาเป็นสิ่งที่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นก็จะมีเมตตาเพิ่มขึ้น เป็นความคิดในทางฝ่ายกุศลที่จะมีเมตตาเพิ่มขึ้น
ครับผมก็พอทราบมาว่าการเจริญเมตตานี่ค่อนข้างจะทำยากมาก เนื่องจากมีปัจจัยหลายๆอย่างเช่นอย่างบางท่านผู้รู้ก็เคยแนะนำว่าการจะเจริญเมตตาสิ่งแรกที่ควรจะเริ่มเจริญคือ เจริญเมตตาให้ตัวเองเพราะมันไม่มีโทสะเป็นอโทสะ อันนี้ไม่ทราบว่าจะเป็นพื้นฐานอันแรกดีไหมครับหรือยังไงว่าผมฟังมาผิดหรือเปล่าเพราะอย่างที่ฟังท่านอาจารย์ใช่ครับแต่ เรามองทุกท่านที่ในห้องประชุมนี้ บางท่านอาจจะเกิดปิติเหมือนก็เคยเจอกันมาก่อนบางท่าน อาจจะมองว่า เหมือนกับไม่ค่อยถูกชะตา อันนี้อาจจะเป็นนะครับนี่ผมยกตัวอย่าง ดังนั้น การที่เราจะอบรมตัวเรา ให้ มองท่านใดท่านหนึ่งให้เหมือนกันเลยเนี่ยควรจะ ใช้อุบายอะไรอย่างไรครับ
เมตตาเนี่ยนะเป็นการขัดเกลากิเลสนะครับเรามีเพื่อนฝูงมาก เรารักเพื่อนฝูงมาก ขณะนั้นเป็นเมตตาหรือเปล่าที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นี่นะครับ ถ้าเป็นการขัดเกลากิเลสนะครับกิเลสไม่เกิดขึ้นในจิตของเรา เรามีเพื่อนฝูงมากนะครับก็ประกอบด้วยกุศลมากเหมือนกัน แต่ว่าปกติขณะนั้นน่ะ จิตของเราเป็นอย่างไรขัดเกลากิเลสหรือเปล่ากิเลสยังหยาบสำคัญที่สุดคือโทสะหยาบที่สุด ขณะนั้นเรามีหรือเปล่า เมื่อไม่มีแล้วมีโลภะไหม เมื่อโลภะโทสะไอ้สองตัวที่มันเกิดบ่อยนี่ไม่มีแล้วนะครับ ก็เมตตาก็เกิดได้เหมือนกันนะครับแต่บางทีก็โลภะจะเกิดแทนเพราะเราไม่ได้ขัดเกลานะครับต้องเข้าใจว่าเมตตานั่นคือการขัดเกลากิเลสนะครับ สำหรับตัวเราเนี่ยฝึกหัดขัดเกลากิเลสทุกวันทุกวันบ่อยๆเข้า ก็เพิ่มกุศลมากขึ้นไม่ใช่ว่าประกอบด้วยโลภะเนี่ยเมตตากับโลภะเนี่ยก็มันใกล้กันมากนะครับคือมีความรักเหมือนกันโลภะก็รักเมตตาก็รักแต่ว่ามันต่างกันนะครับ
ดังนั้นถ้าจะสรุปในข้อนี้ก็คือจะต้องเข้าใจ คำว่าโทสะซะก่อน ก่อนที่จะ เจริญเมตตาได้ใช่ไหมครับ
พูดเหมือนกับว่าคุณกอบพงษ์ไม่เคยมีเมตตาเลยหรือไงคะ
มิได้ครับครั้งหนึ่งในชีวิต เรามั่งมีมากเรามีเพื่อนเยอะมาก เขาเป็นเพื่อนกับเราเพราะเรามีสตังค์
อันนั้นคงไม่เกี่ยวกับใจของเรานะคะคือใจของเราเนี่ยมีเมตตาขณะใดเรามีความเป็นมิตรเป็นเพื่อนที่จะอนุเคราะห์ช่วยเหลือคนนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณกอบพงษ์เคยมีเพื่อนนะคะหรือว่าเคยช่วยเหลือใคร ขณะที่เป็นศัตรูเนี่ยคิดว่าคุณกอบพงษ์คงไม่ช่วย ใช่ไหมคะหรือเคยช่วยศัตรูเหมือนกัน
ขณะนี้ครับช่วย
ขณะใดที่ช่วยขณะนั้นทำไมช่วยล่ะคะ
ไม่ต้องการจะมีเวรซึ่งกันและกัน
ก็เป็นเรื่องที่ถ้าคิดจริงๆเนี่ยเราอาจจะต้องไปหาเหตุผลนะคะแต่จริงๆแล้วขณะใดที่จิตที่เมตตาเกิดขึ้นเนี่ยเราไม่ต้องหาเหตุผลอะไรเลยเรารู้แต่ว่าขณะนั้นเป็นสภาพจิตที่ดีนะคะที่ต้องการให้คนนั้นเนี่ย มีสิ่งที่ดีหรือว่าได้รับ สิ่งที่ดีเท่านั้นมีความเป็นเพื่อนจริงๆ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ไม่เห็นน่าจะสงสัยคำว่าเพื่อนหรือว่าเมตตา เพราะเหตุว่าทุกคนก็เคยมีแต่ว่ามีไม่มาก ข้อสำคัญก็คือว่ามีไม่มาก เคยมีอาหารอร่อยๆไหมคะ
เคยครับ
รับประทานคนเดียวหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวนี้ทานคนเดียวครับ
บางคนนี่นะคะเขาสามารถจะให้อย่างอื่นได้แต่อาหารอร่อยเนี่ยให้ไม่ได้ค่ะขออย่างเดียวนะคะคือว่าจะเอาอะไรก็เอาไปแต่ความติดในรสเนี่ยทำให้เขาไม่สามารถจะแบ่งอาหารนั้นให้คนอื่นได้ ขออะไรได้หมดแต่อาหารจานนี้ต้องขอให้เขาได้รับประทานแสดงให้เห็นว่าขณะนั้นนะคะไม่มีจิตที่เมตตา เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราต้องมานั่งท่องว่าให้มีเมตตาต่อตัวเองไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะคะไม่ใช่เป็นการอ่านหนังสือแล้วก็ไม่เข้าใจความหมายแล้วก็ตามตัวหนังสือแล้วก็คิดว่าต้องเป็นอย่างนั้น แต่ความจริงขณะที่กำลังรับประทานอาหารอร่อยนะคะเฉพาะตัวแล้วก็มีอีกคนหนึ่ง ซึ่งนั่งข้างๆ นะคะ เกิดคิดไหมคะว่าเขาคงอยากจะรับประทานอาหารอร่อยนั้นเหมือนกับเราเพราะว่าอาหารนี้อร่อย หรือว่าบางทีเรามีคนในบ้านเนี่ยนะคะแล้วเราก็มีอาหารอย่างดีซึ่งเราจะเก็บไว้รับประทานแต่ถ้าเกิดคิดว่าเขาก็คงอยากจะรับประทานเหมือนเรา แล้วสามารถที่จะแบ่งปันให้ได้ ขณะนั้นต่างกับจิตที่คิดจะเก็บเอาไว้รับประทานคนเดียวหรือว่าจะเก็บเอาไว้รับประทานต่อไป เพราะฉะนั้นการที่บอกว่ามีตนเป็นพยานเนี่ยก็หมายความถึงว่าเราฉันใดคนอื่นก็ฉันนั้น ขณะนั้นเมตตาไม่เกิดเมตตาอาจจะเกิดตอนอื่นขณะอื่นแต่พอถึงเรื่องซึ่งไม่เคยเกิดคือเป็นเรื่องอาหารอร่อยซึ่งไม่ค่อยจะแบ่งให้ใครนะคะแต่ว่าถ้าเกิดคิดขึ้นขณะนั้นมีจิตเมตตาเกิดขึ้นแบ่งให้ได้ทันทีนั่นคือการมีเมตตาเพิ่มขึ้น
ครับ
กราบเรียนอาจารย์ค่ะฉันฟังแล้วก็เข้าใจเรื่องเมตตาว่าเราเจาะจงใครไม่ได้หมายความว่าเราต้องมีแก่ทุกคนทุกคนนะฮะความหวังดีความรู้สึกนึกคิดอะไรอยากให้เขาเป็นสุขอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราจะเจาะจงว่าจะให้ญาติพี่น้องพ่อแม่เรานี่ไม่ได้หมายความว่าได้ให้ต้องให้ได้ทั่วไปแล้วก็ในบุคคลปุถุชนอย่างพวกเรานี่ไม่มีทางที่จะ แผ่เมตตาใช้คำว่าแผ่อีกครั้ง
ค่ะทำไมไปคิดไกลถึงจะแผ่ให้กว้างนะคะเอาเพียงแค่มีเมตตาบ่อยๆและเพิ่มขึ้นเนี่ยดีไหมคะ
คือ ค่ะอาจารย์นะแต่อยากทำความเข้าใจนะคะคือแปลว่าเรานี่ไม่มีสิทธิ์แล้วว่าอย่างนี้นะคะคือคนที่จะมีสิทธิ์ก็พวกชั้นพรหมใช่ไหมคะอาจารย์
คือเราสับสนเรื่องคำค่ะและเราไม่เข้าใจจริงๆในสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังเพราะฉะนั้นเราเริ่มเข้าใจเสียใหม่ให้ถูกต้องว่าไม่ต้องไปคิดเรื่องแผ่อีกต่อไปแล้วนะคะแต่ควรจะคิดว่าควรมีเมตตาเพิ่มขึ้นจะถูกต้องกว่า
ค่ะ ค่ะ
คนที่ไม่มีเมตตานี่ต้องเป็นคนที่ใจร้ายมากนะคะคือไม่เคยมีเมตตาเลย แต่มีอาจจะไม่รู้ว่าชื่อเมตตาก็ได้หรือว่าเป็นสภาพของอโทสะเจตสิก เพราะเหตุว่าแม้แต่คำว่าเมตตาเนี่ยค่ะก็ไม่ใช่ภาษาไทย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะคิดถึงคำว่าเมตตาเนี่ยเราก็จะงงนะคะว่าเอ๊ะเมตตาเนี่ยคืออะไรแล้วก็เมื่อไหร่แต่ถ้าพูดถึงภาษาไทยง่ายๆเนี่ยก็คงจะไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ ใจดีหมายความว่าไงคะ ทุกคนรู้จักคนใจดี คนที่ใจดีนะคะคือคนที่มีเมตตาอาจารย์สมพรท่านใจดีใช่ไหมคะ ทุกคนยอมรับไหมคะ ที่ใจดีขณะใดขณะนั้นเมตตานะคะไม่ได้ใจร้ายไม่ได้หวังร้ายต่อใครเลยเพราะฉะนั้นเราก็ทราบว่าถ้าพูดถึงคำว่ามีเมตตาไม่จำเป็นต้องรู้นะคะแต่ว่าจิตนั้นมีเมตตาแล้วแต่ส่วนการที่จะรู้ลักษณะของเมตตา เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าเราพูดถึงชื่อพูดถึงสภาพธรรมะนะคะโดยชื่อแต่ไม่ใช่ถึงโดยการประจักษ์ในลักษณะของสภาพธรรมะนั้นเพราะฉะนั้นเราก็พอจะทราบได้ว่าใครมีเมตตาคือคนที่ใจดีส่วนคนที่ไม่มีเมตตาขณะไหนเราก็บอกว่าใจร้ายขณะนั้นก็คือไม่มีเมตตา
ขออนุญาตถามนิดนึงนะคะ คือที่กล่าวว่า พรหมที่แผ่เมตตานั้นก็มาเปรียบเทียบกับการอุทิศส่วนกุศล ที่เข้าใจการอุทิศส่วนกุศลนั้นจะต้องมีผู้ให้แล้วก็มีผู้รับ แต่สำหรับการแผ่เมตตานั้นนึกไม่ออกอะค่ะว่า สมมติว่าพรหมแผ่ให้กับ สัตว์โลกเนี่ย ผู้รับสัตว์โลกเนี่ยจะรับอย่างไร คืออย่างอุทิศส่วนกุศลนี่เราก็ทราบว่ารับทราบแล้วก็อนุโมทนา ก็จิตเป็นกุศลตามแต่ในการแผ่เมตตาของพรหมนั้นแผ่ให้สัตว์โลกแล้วอย่างเช่นแผ่ให้พวกเราเนี้ยเราจะทราบได้อย่างไรว่านั่นเป็นเมตตาที่ท่านแผ่มาหรือว่าเมตตานั้นเป็นเพียงสภาพจิตของพรหมเองซึ่งมีความเมตตากว้างไกลออกไปจึงเรียกว่าแผ่เมตตา เรียนถามอาจารย์สุจินต์ค่ะ
ค่ะคุณพันธิพาเข้าใจความต่างกันของคำว่าอุทิศกับคำว่าแผ่แล้วใช่ไหมคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
ค่ะ แผ่นี่ไม่ใช่การกระทำแบบทางกายนะคะแต่เป็นเรื่องสภาพจิต
ค่ะ
ที่มีเมตตากว้าง
ค่ะ
ทั่วไปหมดค่ะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของจิตไม่ใช่เป็นเรื่องของการอุทิศ
ค่ะ
การอุทิศนั่นคือเจาะจงให้บุคคลอื่นนะคะได้รู้และอนุโมทนา
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเรื่องของเมตตานี่ไม่ใช่เรื่องอุทิศค่ะเป็นเรื่องของสภาพจิตซึ่งมีเมตตากว้างมากเพิ่มขึ้นตลอดจักรวาลหรืออะไรก็แล้วแต่สภาพจิตของบุคคลนั้นนะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปคอยรับเมตตาว่าใครแผ่มาให้เรา
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะเป็นเรื่องสภาพจิตของคนนั้น
ค่ะ ของคนนั้น
อย่างพวกเราเนี่ยนะครับควรจะพูดว่ากระทำเมตตามากกว่าเช่นกระทำการงานช่วยเหลือคนอื่นเมตตากรุณาเนี่ยสองอย่างมันเกิดพร้อมกันใช่ไหมครับเช่นคนกำลังป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยนะเราก็ช่วยเหลือเขาเนี่ยครับนี่ก็เมตตากับกรุณาก็เกิดสลับกันไปสลับกันมาคือก็ทำกุศลนะฮะกระทำกุศลนั่นเองเราไม่ต้องใช้คำว่าแผ่ถ้าแผ่นะจิตของเราต้องมีกำลังสูงขึ้นนะครับ ถึงมหคตะอันนี้เป็นกามาวจระเป็นกุศลธรรมดาเขาเรียกว่ากระทำกุศลทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม เหมือนเราที่เราช่วยคนป่วยนี่นะครับ ก็นี่ก็เช่นเดียวกันนะกรุณากับเมตตากับกรุณาเนี่ยสลับกันไปสลับกันมาช่วยเขาให้พ้นจากทุกข์เขาจะพ้นจากทุกข์จริงหรือไม่ก็แล้วแต่เขาแต่เจตนาของเรามีอยู่นั่นก็เป็นกรุณาเจตสิกคือกรุณาในพรหมวิหารสี่ขณะที่เรามีความ รักต่อเขานะรักหรือว่าสัตว์ทั้งโลกเนี่ยก็เป็นสภาพเดียวกันมีความรักไม่ประกอบด้วยโลภะนะนั่นก็เป็นเมตตาครับ เมตตากับกรุณาเนี่ยนะครับมักจะเกิดสลับกันเสมอนะครับบางครั้งนะครับเราก็แยกแยะไม่ได้แต่ว่าสำหรับคนที่มีความรู้แล้วก็พยายามแยกได้ ควรจะเรียกว่ากระทำกุศลนะครับสำหรับกามาวจรเนี่ยกระทำกุศล เช่นเราสนทนาธรรมเนี่ยนะครับ เมตตาทางวจีนะครับ